คุณรู้ทุกท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ชื่อนนทพัทธ์ ศุกรเวทย์ศิริครับ อายุ สิบแปด ปีอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นนักศึกษาวิชชารามหลักสูตรเจ็ดปีครับอยู่ปีที่หนึ่ง ก็ส่งการบ้านครับเรื่องการฟังธรรมะครับ ก็ เมื่อเช้าครับ แม่บอกว่าแม่พาเข้าไปเข้าไปในซูมครับ ช่อง ที่คุณรู้สอนเรื่องธรรมะครับ เราก็ฟัง บางคำเราก็พอเข้าใจบางคำเราก็ไม่เข้าใจครับ เราก็ พยายามจะฟังครับ เราก็รู้สึกว่าเออทำไมมัน ฟังยากจังเลยทำไมมันฟังยังไงก็ไม่ค่อยเข้าใจครับ มันต้องแบบ นั่งตั้งใจฟังตลอดเวลาเลยครับ มันถึงจะพอเข้าใจบ้าง เราจะวอกแวกไปไหนไม่ได้ครับ ไม่งั้นเราจะ มึนตึ๊บเลยครับ เราไม่รู้เรื่องเลยครับ จริงๆนี่มันมันก็ ส่วนหนึ่งมันก็เพราะว่าเราก็ไม่ค่อย แต่ก่อนเราก็ไม่เคยจะ มาสนใจเรื่องธรรมะด้วยครับ เราก็เป็นคนที่แบบ ไม่ได้สนใจครับธรรมะเหรอเรา ไม่เอาดีกว่าเราเดินหนีครับ ประมาณนั้น เราก็ไม่ค่อยเข้าใจครับ เราก็ ฟังไม่ค่อยเข้าใจครับ เวลาพระเขามาเทศน์มาสวด อะไรอย่างนี้ ถ้าเขาพูดเทศน์เรื่องธรรมะอะไรอย่างนี้ครับ เราก็จะไม่ค่อยเข้าใจเราก็ เออ ฟังไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ คิดอันอื่นไปอย่างนั้นครับ เราไม่ค่อยได้จดจ่อกับธรรมะครับ ทีนี้พอเราได้เข้ามาหมอเขียวเราก็รู้สึกว่าเออมันคือกิเลสเราเราก็เลยพยายามจะฝึกฝืนกิเลสเราครับ เราก็มาฝืนกิเลสเราแล้วกัน เราก็มานั่งตั้งใจฟังธรรมะอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ ก็เมื่อเช้าเราก็ตั้งใจฟังธรรมะครับ เราก็รู้สึกว่า กิเลสเรามันก็ดิ้นทุรนทุรายครับว่าเออกูไม่เข้าใจทำไมมึงต้องมาบังคับกูจังเลยอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มึงก็ฟังไปมึงก็ฟังไปมึงฟังไปอย่างนั้นแหละ ฟังไปก็พอเข้าใจบ้างครับ เราก็รู้สึกว่าเราก็ซึมซับมาได้บ้างครับ ก็ประมาณนี้ครับสาธุครับ
ค่ะ เชิญคุณลุยนิดหน่อย ค่ะอนุโมทนากับน้องนนท์ค่ะค่ะ ค่ะได้ฟังเนาะ <laughs> คือการฟังธรรมนี่มันก็ได้ได้ฟังสิ่งใหม่ๆค่ะบางทีนะเอออันนี้เราเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เรายังไม่ได้เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนใช่ไหมคะเนี่ยมันก็เป็นอานิสงส์อันหนึ่งนะตอนนี้มันยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรค่ะน้องนนท์ก็ต้องเอ่อ เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราเออ พอเรายังไม่เข้าใจเราก็ได้เห็นกิเลสตัวที่มันอยากเข้าใจใช่ไหมคะน้องนนท์ก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้แหละตรงที่ได้เห็นกิเลสว่ามันอยากเข้าใจแต่มันไม่เข้าใจเนี่ยค่ะน้องนนท์ก็จะได้ล้างกิเลสตัวความอยากของเราอะค่ะ ความอยากที่อยากจะเข้าใจอยากได้ดังใจหมายเร็วๆอ่ะมันใจร้อนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะได้ล้างตัวนี้
ครับ
ค่ะน้องนนท์ก็จะเห็นประโยชน์จากการฟังธรรมแต่ทีนี้พออยู่ที่นี่บ่อยๆน้องนนท์ทำบ่อยๆแล้วก็เห็นสภาวะเออเห็นกิเลสก็เอามาล้างมาล้างน้องนนท์ก็จะได้ประโยชน์ครับอ่าไม่ต้องกลัวนะจนอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้องนนท์ก็จะเห็นลีลาของกิเลสที่มันออกมาแล้วน้องนนท์ก็ล้างเข้าไปเรื่อยๆค่ะค่ะ แล้วน้องนนท์ก็จะเข้าใจมันมันก็เป็นเวทนาใช่ไหมน้องนนท์เกิดเวทนาอยากเข้าใจเกิดความทุกข์ละโอ้ยอยากเข้าใจมันไม่เข้าใจกิเลสมันก็โวยวายใช่ไหมพากูมาฟังอะไรเนี่ย <laughs> ใช่ไหมแต่น้องนนท์ก็ได้ใช้วิธีสมถะกดข่มเข้าไปก่อนก็คือบอกเขาว่าเออก็ฟังไปก่อนฟังไปก่อนอันนี้แหละ มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมคะพอน้องนนท์ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ วิปัสสนาไปเรื่อยว่าเออมันก็เป็นสิ่งใหม่เนาะตอนนี้มันยังไม่ใช่กุศลที่เราจะเข้าใจ เออเราก็ฟังไปได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วอะไรเงี้ยให้กำลังใจตัวเองไปนะคะ ค่ะอนุโมทนากับน้องนนท์ค่ะเชิญคุณลูกค่ะ
โอ้น้องนนท์น่ะน้องนนท์น่ะแบบเป็นผู้ที่มีกุศลมากขนาดไหนที่อายุสิบแปดปีอ่ะน้องนนท์ได้มา ฟังคำนี้นะคะ พี่น้องบางท่านเนี่ย อายุสามสิบยังไม่ได้ฟังคำนี้เลยนะคะ
สี่สิบเก้าปีค่ะคุณรู้ออนนี้
สี่สิบเก้า โอ้น้องนนท์มาร่วมชั้นเรียนกับพี่น้องที่ท่านอายุโอ้ยอายุมากกว่าน้องนนท์เป็นเท่าสองเท่าในลูก ดังนั้นน่ะถือว่านนท์มีกุศลมากแล้วที่ได้มา เรียนรู้เร็วนะคะแล้วก็ยังมีจิตที่จะมีอิทธิบาทคือมีอิทธิบาทหรือมีความยินดีพอใจมีความเพียรที่จะที่จะเรียนรู้ด้วย ส่วนนี้เนี่ยคือเป็นมันเป็นกุศลของเราของเก่าของเรามาเลยนะว่าเรามีกุศลที่จะส่งมาให้เราได้รู้เร็วนะคะ การปฏิบัติครับเรื่องของพุทธะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่ยากจนคนทำไม่ได้ แต่คนทำได้ก็จะไม่ได้มีมาก เท่ากับฝุ่นปลายเล็บอ่ะน้องนนท์คิดถึงดินทั้งแผ่นดินนะในโลกนี้มันมีดินมากแค่ไหน แต่มันมีมันมีปริมาณที่จะเรียนรู้และเข้าใจได้อยู่เท่ากับฝุ่นปลายเล็บ เอาเล็บไปช้อนออกมานี่ที่มันติดเล็บมานี่แหละเอานิ้วไปช้อนมาที่ติดเล็บมาเนี่ย เทียบกับดินทั้งแผ่นดิน แล้วก็เรื่องของเอ่อข้อมูลที่เรายังไม่คุ้นเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาแหละเรายังไม่รู้เหมือนเรียนภาษาอังกฤษน่ะนนท์เรียนภาษาอังกฤษตอนแรกที่คุณครูพาเราเรียนเราท่องใช่ไหม เราก็จะ this is a chair <laughs> ตอน อาแชร์แปลว่าเก้าอี้เนี่ยโอ้ยครั้งแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันแปลว่าเก้าอี้เอาพอรู้แล้ว พอครั้งต่อไป ครั้งต่อไปเนี่ยบางทีคำว่าแชร์ก็ยังจะลืมเลยว่าแชร์มันแปลว่าอะไรนะมันแปลว่าโต๊ะหรือแปลว่าเก้าอี้อย่างเงี้ยมันก็จะยังไม่คุ้นแต่ต่อมามันก็จะเข้าไปในสัญญาความจำได้หมายรู้ของเราเนาะ พอพูดว่า this is a chair เราก็จะรู้เออเออนี่มันเก้าอี้เนี่ยมันก็จะรู้อัตโนมัติแล้วแต่ว่ามันต้องได้ฟังซ้ำๆเช่นเดียวกันค่ะนี่มันเรื่องของภาษามันเหมือนเรียนภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาอังกฤษนี่แหละแต่ตรงนี้เป็นภาษาที่เป็นภาษาบาลีและแต่ว่ามันไม่ใช่จะ รู้ภาษาได้ได้ง่ายๆมันมีความพิเศษอยู่ภาษาธรรมะก็คือต้องมีสภาวะด้วยถ้ามีสภาวะมารองรับจะรู้ว่าคำนี้หมายอาการมันเป็นยังไงยังไงที่สภาวะที่เรามีนะคะ ก็เลยจะทำให้มันอาจจะยากในบางคนแต่กับน้องนนท์จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าไม่ยากมากหรอกเดี๋ยวนนท์พอนนท์ฟังไปฟังไปเรื่อยๆเนี่ยนนท์ก็จะอีกไม่นานก็จะโอ้คำนี้ดูเป็นปกติของเราแล้วพอพูดปุ๊บเราเข้าใจความหมายปั๊บเลย เราอ่า ตีความต่อไปได้เราอ่านทั้งประโยคนั้นได้โดยง่ายอย่างเงี้ยค่ะ เราเห็นเอ่อ นนท์ทำถูกแล้วแหละที่บอกว่าฟังฟังไปก่อน <laughs> ฟังฟังไปก่อน แบบอาอาป้าป้าก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันแหละลูกไปฟังไม่รู้เรื่องในตอนแรกเหมือนกันนะคะค่ะอ่าเป็นเป็นเส้นทางที่เราต้องผ่านเหมือนกัน เพราะทุกคนจะฟังไม่รู้เรื่องในตอนแรกๆเหมือนกัน แต่ทำไปเรื่อยๆก็จะคุ้นชินแล้วเราก็ปฏิบัติอยู่แล้วด้วยเราก็จะเข้าใจเพราะว่าเราจะมีสภาวะรองรับศัพท์เหล่านั้นอยู่ อนุโมทนากับน้องนนท์นะคะ น้องนนท์เป็นผู้ที่ ดีมากๆแล้วลูกเวลาอายุยังน้อยขนาดนี้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้เนี่ยต้องขอบคุณกุศลของเราที่ทำมาด้วย <laughs> ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
มีนักเรียนร่วมชั้นของเรามีสิบแปดด้วยนะค่ะ ท่านที่ห้าสิบหกสิบเนี่ยเราได้เห็นนะคะว่าชั้นเรียนเรานี่ไม่จำกัดอายุจริงๆนะคะสามารถ ร่วมเรียนร่วมกันได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นะคะ เอาอุตสาต่อไปเอาอุตสาค่ะเชิญค่ะ